มาถึงมวยคู่นี้ ฝ่ายแดงในน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี เฟอรารี่ จักรยานมวยไทยยิม น้ำเงินจากจังหวัดชลบุรีน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ ตะวันฉายเสริมพรวิวัฒน์ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่อนันต์เปี่ยมสุคนชมการชกของมวยคู่นี้เลยครับ
ครับเป็นคู่ที่สามแล้วครับต้อนรับท่านผู้ชมต่อแล้วครับความมันเรายังมีให้พี่น้องได้ มีความสุขกับการชมมวยอีกหลายคู่แล้วครับโดยเฉพาะคู่นี้เป็นมวยใหญ่ครับ
The eight fighting in the red corner
เวทน้ำหนักของเฟอรารี่นักมวยทางด้านมุมแดงนะหนึ่งร้อยสามสิบสี่
Ferrari จักรยานมวยไทยยิม one hundred forty-four pounds
ของตะวันฉายมุม น้ำเงินนี่หนึ่งร้อย สามสิบสามตะวันฉายต่อให้เฟอรารี่หนึ่งปอนด์ครับ
and in the blue corner ตะวันฉายเสริมพรวิวัฒน์ one hundred forty-three pounds.
ประวัติคร่าวๆของนักมวย คู่นี้ก่อนครับ
อ่ะนักสู้จากอำเภอคีรีรัตน์นิคมนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ทางด้านของเฟอรารี่จักรยานมวยไทย ชื่อจริงว่ากิติภพ พร้อมเมืองพร้อมนะครับ วัย ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตร มีคุณทัพ ปออินเตอร์ครับเป็นหัวหน้าคณะเทรนเนอร์ก็คือเพชรเอกสอสุนัน สุนันทานะครับแปดสิบครั้งชนะหกสิบห้าเสมอหนึ่งแพ้สิบสี่ สามฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนชนะคะแนนสิบแสนต่อเอี่ยวเจริญทอภูเก็ต ที่ลุมพินีแล้วก็แพ้คะแนนยกพรัญชัยที่ลุมพินีครับ
ครับมุมน้ำเงินครับตะวันฉายเสริมพรวิวัฒน์วันนี้ใช้สีเสื้อเสริมพรวิวัฒน์ ชื่อจริงณรงค์ศักดิ์แก้วมาลาครับ อายุสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหก สิบสี่เซนติเมตรครับทางด้านตะวันฉาย ลูกหลานพี่น้องชาวหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับมีเสี่ยแขกสมชัยเทศรุ่งเรืองเป็นหัวหน้าคณะครับ ชกมาทั้งหมดแปดสิบหกครั้งครับ ชนะหกสิบห้าครั้งแพ้ยี่สิบเอ็ดครั้งสามครั้งสุดท้ายชนะคะแนนมงคลชัยโชคทวีออยที่กระบี่ แล้วก็มาชนะหยกพรัญชัยที่ลุมพินีแล้วก็ไปชนะหยกอีกครั้งที่ทุ่งสง
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ Revo Muay Thai นะครับ by โตโยต้าสนามมวยลุมพินีวันนี้นะครับเป็นรายการในศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกลือไก่ด้วยเลยทีเดียว แล้วก็มวยวันนี้ดุเดือดมากเลยทีเดียวมาถึงคู่นี้จะนับหรือน็อกหรือเปล่าครับ
ครับ ฝากถึงพี่น้องชาวอำเภอปากคาดบึงกาฬด้วยนะครับวันที่สิบนี้ช่องนาวยี่สิบหกของเราก็จะไปถ่ายทอด
ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่แปด
ที่สนามมวย ชั่วคราว
Round one of the eight event.
โดมลานโดมพญานาคอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนะครับวันที่สิบนะครับตรงกับวันอาทิตย์สามทุ่มถึง ยี่สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณนะครับ ถ่ายทอดสดให้ชมทาง รายการมวยที่อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬครับ
อ่ะมาตามลุ้นคู่นี้นะครับ เฟอรารี่จักรยานมวยไทยยิมจากสุราษฎร์ครับ ตะวันฉายเสริมพรวิวัฒน์จากชลบุรี แม่รูปร่างโครงสร้างในหุ่นม้าเทศทั้งคู่เลยครับ สูงยาวเข่าแหลมแข้งหนัก แม่วันนี้แต่ละคู่แต่ละคู่นี่ถึงเลือดถึงเนื้อทั้งนั้นคุณสมิงขาว
อ้าวพอรู้นี่รางวัลนี่รางวัลจากโตโยต้าเคมอเตอร์โอ้โหวันนี้แจกไม่อั้นเออดู
อ่า
อ่า
เดือดรับสองแสนเลยนะ
แจกทั้งนักมวยแจกทั้งแฟนมวย
เออ โอ้โห
มีทั้งส่วนลดโอ้โหคุณสมิงขาว
เพียบเลยอ่ะ
เออ
นี่แหละครับ ช่วงนี้ถ้าบอกเราจะดาวไฮลักซ์รีโวตัวตนของคนจริงนี่ไปที่โตโยต้าเคมอเตอร์
โอ้ โอ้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 
เพียง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทแล้วก็ผ่อนสบายๆนะครับเพียงเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทจากโตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ
ครับคู่นี้ ยืนมวยคนละทางอีกแล้วครับมวยซ้ายกับมวยขวาอีกแล้วครับสามคู่เลย เราเห็นเห็นเลยครับมวยซ้ายกับมวยขวานี่เป็นเกมที่สนุกมากแล้วเพราะว่าออกอาวุธนี้ออกออกเป็นโดนครับ
ครับ ครับ
ออกแล้วบังกันยากครับ เป็นมวยคนละทางอย่างนี้ครับ มาขยับ กระจับมันคลาดเคลื่อนหรือเปล่าตะวันฉายครับอายุสิบเจ็ดปีส่วนเฟอรารี่กางเกงสีแดงนั้นยี่สิบเอ็ดปีครับ คู่นี้หนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับทางด้านเฟอรารี่น้ำเงินนั้นหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ต่อกันหนึ่งปอนด์
ครับ อ่ะคู่แรกนั้นซื่อสัตย์แปะมนบุรีชนะน็อกยกสามสายฝนรัตนพานุนะครับคู่ที่ผ่านมาโล่เงินดาบรันสารคามครับชนะคะแนนเพชรเพชรบัญชาไปแบบถึงเลือด มีนับมีเป๋มีแตกนะครับ เดี๋ยวมาดูคู่นี้คู่ที่สามแล้วครับ เฟอรารี่ตะวันฉาย แม่หน้าตานี่หล่อเหลาแสดงละครได้สบายสบายเลยครับทางด้านของตะวันฉาย
อ่าพระเอกหนังเลยนะ
ครับ
<laughs> โอ้แล้วเป็นมวยประเภทซือแปะเรียกอาจารย์ซะด้วยครับกางเกงสีน้ำเงินนี่
ครับ
เหลี่ยมดีครับ สมองมวยเยี่ยมนะครับ อ่ายืนผิดเหลี่ยมผิดทรงนี่หงายท้องได้เลยครับเฟอรารี่ฮะ ยกแรกก็หาช่องหาจังหวะในการเข้าทำอยู่ครับนี่ครับจังหวะเตะไปติดบังหน่อย
จ้องชิงกันออกอาวุธนะครับซ้ายกับขวาหันหน้าเข้าหากันบนไปที่แม่มีสลับต่อยครับ เอาละครับ
ต้องเดาใจพอสมควรแล้วมวยคู่นี้
เล่น อ่า ลักต่อยเลยนะครับเมื่อสักครู่จิ้มขวาเอาดื้อๆครับทางด้านของเฟอรารี่
ใครจะออกก่อนออกหลังครับ ตะวันฉายนี่สายตายอดเยี่ยม เกมของทางด้านเฟอรารี่นี่ต้องเปิดเกมและต้องเป็นฝ่ายลงทุนนะ ถือว่าบีบเกมให้ทางด้านตะวันเฟอรารี่นั้น เดินเข้ามาหายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับยกที่หนึ่งนั้นพักก่อน อ่าแล้วครับคุณแม่จริญญารัตนมณีเดชนะครับมาจากบึงกาฬแล้วครับมาชมรายการวันนี้หนึ่งในทีมผู้ที่จะจัดรายการ พิเศษในวันที่สิบนะที่ลานโดมพญานาคอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬครับยกที่สองแล้วครับจังหวะซ้ายกับขวาซ้ายกางเกงสีน้ำเงินครับตะวันฉาย น่าชื่อเดิมมาตั้งแต่เล็กๆร้อยปอนด์เป็นจตุคามฮะตอนนี้เป็นตะวันฉายครับ ฝีมือนี่ฉกาจฉกรรจ์นะ ส่วน Ferrari นี่ครบเครื่องครับ ไปนะครับ เตะเป็นโดนฮะคนละทางอย่างนี้คุณนก
อ่าต้องชิงกันออกอาวุธนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเผลอไผลครับ ดึงแล้วต้องดึงให้ผ่านยกเก็บอาวุธให้ดีครับ ไปเอาชายโครงรับเอาท่อนแขนรับทีสองทีไม่เป็นไรครับ อันสี่อันห้าเดี๋ยวจะลาจะยกแขนไม่ขึ้น
โอ้ร้อยสามสิบขึ้นนะ มันหนักนะนี่ดูฮะ
อ่า
แต่เอียงเลยฮะ ซ้ายมาแต่ละดอกเนี่ยมันสะเทินน้ำสะเทินบก เอาเอาเกี่ยวไปแล้วครับซ้ายโอ้โหแกเลือก มาใจเย็นจริงๆนะ กแกเลือกเป้าก่อนนั่งนานกว่าแกจะปล่อย
วาง วางวางแบบแม่นๆเลยนะครับ ไม่ตกอกตกใจครับ สติสัมปชัญญะครบแม่เกือบไปครับแม่เกือบไปครับ เกือบจะโดนเถนกวาดลานครับเมื่อสักครู่
ก็ต้องใช้ความไวเลยครับ Ferrari ต้องใช้ความไวครับ ไป มัวแต่เงื้องาราคาแพงนี่เห็นหมดครับตะวันฉายเห็นหมด โอ้โหดูครับสับศอกอีก ตอนนี้ถ้าแตกก็มีรางวัลพิเศษให้นะฮะ
ครับ
ของโตโยต้ามอบให้ คู่เมื่อกี้นะแตกทั้งสองคนแล้วฮะ
อ่า
ก็ได้ทั้งสองคนนะ
ได้ด้วย โล่งกันนั้นสองเด้งเลยครับ ต่อยได้นับ สับได้แตกและสุดท้ายก็มาแตกด้วยครับมิสเตอร์ป๋อง
โอ้โหเรียกว่าแจกกันทั่วหน้าครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ผู้ใหญ่ใจดีจาก
ครับ
โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ
อ่ะเดี๋ยวดู
ประกันเครื่องยนต์ถึงแปดปีนะครับไม่ประขับลืมทีเดียวครับ
ครับ <laughs>
สำหรับ โตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ผมเดินไปเดินมาไปลูบมาสองรอบแล้วก่อนจะเข้าเวทีลูบรถกระบะไปสองรอบแล้ว
ยี่สิบเอ็ดสาขาด้วยกัน
<laughs>
ไม่รู้จะมีเลขที่ประกาศหรือเปล่าลุ้นใจตุ้มตุ่มต่อมต่อมเหมือนกันครับ
แต่ซื้อนะพี่นกซื้อ
เออ
อ่าต้องเสี่ยงต้องเสี่ยงต้องเสี่ยงนี่ต้องเสี่ยง
นะพี่พี่แกซื้อนะ อ่าผมก็
เออ
ได้หมดได้หมดได้หมด
สี่ใบครับสี่ใบ
ครับ
อ่า
อ่าไม่ได้ไม่ได้
สาธุสาธุ
ไม่ได้รถก็ยังมีสามสิบรางวัลนะครับสามแสนสิบสามสิบรางวัลรางวัลละหมื่นนะ
เออ
อ่า
เออวันนี้ใครก็บอกว่ามาที่นี่แล้วมีความสุขกันทั่วหน้าครับนักมวยก็มีรางวัลแฟนแฟนก็มีรางวัลครับ
แล้วที่สำคัญนี่มวยสนุกด้วยนะครับนี่ครับ
โอ้ยนี่ครับมาแล้ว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 
อ้า
หมดอ้าว
วดูครับ
หักเขาเราล้ม
เฟอร์รารี่อยู่ด้านบนนะฮะ
หักเขาเราล้มอ่า
ประมาทไม่ได้แล้วครับตะวันฉาย ตอนนี้ Ferrari ทำการบ้านมาเนียบเลยเป้าหมายนู่นนะเขามองกุหลาบดำกับเมืองไทยเหมือนกันนะ Ferrari
อ่า
เออเอาแล้วครับ ได้เห็นอาวุธกันแล้วครับยกนี้พักก่อนครับ
เนี่ยครับเป็นภาพช้าในยกที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จังหวะหมุนติ้วติ้วเกลียวรอบครึ่งครับสุดท้าย Ferrari ทับไปที่ตะวันฉายครับ super slow ครับ สวยๆครับแม่ติดการ์ดซะก่อนครับติดทั้งเข่าติดทั้งแขน พบกับพี่สมิงขาวครับ
นี่ยอดมวยมาชมอยู่ด้วยนะครับทางด้านแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
อ่ะยะ
ครับ
อืม
มาลุ้นมาเชียร์ นักมวยอย่างตะวันฉายนะครับ
ครับ เอาละครับในฐานะรุ่นพี่ครับ
อ่าใน
ขยับเข้าหานะครับทางด้านของ Ferrari ครับแข้งซ้ายครับขวาคืนครับซ้ายเจอขวาครับมวยคู่นี้ครับใครหนักกว่ากันครับ
เบียดเข้ามาครับ Ferrari ต้องลงทุนไม่สนแล้วครับฝีมือ แรกเลยครับ ต้องให้ตะวันฉายนั้นเหนื่อยให้ได้ครับ มาเต้นมาคุยตะวันฉายไม่เหนื่อยครับฉะนั้นคิดไวทำไวเลยครับเฟอร์รารี่
อ้าว ครึ่งทางแล้วครับ ต้องตะลุมบอลแล้วครับโอ้โหซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายครับตะวันฉายดึงคืนซ้ายอีกแล้วครับ อย่าสูงอย่าหลุดนะครับมวยซ้ายกับขวาหลุดแล้วจะโดนกินฟรี
แม่ปล่อยเวทขึ้นมานี่เก่งเหลือเกินนะครับตะวันฉายครับ ล่าสุดนี่เตะหยกพลันชัยล่อเป้าเลยครับเอามาดึงหลบแล้วก็ขยับแม่แข้งซ้ายนี่เบาๆครับ
อ่าก็สับเต็มเหนียวเหมือนกันครับ โอ้โหชิงเตะต่อยคืนนะ มา นี่ฮะต้องคิดไวทำไวเลยครับอย่าคิดนานเพราะว่า
อ่า คู่ที่ผ่านมาคู่ที่ผ่านมานี่หกหมื่นแล้วครับจากโตโยต้าทั้งแตกทั้งทั้งนับ คู่นี้จะมีเลือดหลั่งอีกมาหรือเปล่ามิสเตอร์ปอง
เอาละครับแข้งซ้ายสาดซ้ายแม่กลางปุ๊บลงล่างครับเอาศอกซ้ายครับเนี่ยครับแม่เผลอไม่ได้ครับอาวุธเยอะครับตะวันฉายครับ
ไปทั้งหมัดไปทั้งศอกแล้วมีแข้งฮะซ้ายนี่คอยสาดไว้เลยแต่ว่าเฟอร์รารี่นี่ ท้อถอยหรือว่าท้อแท้ไม่ได้เลยนะต้องต้องเสี่ยงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเตะเข้าไปเรื่อยๆครับ
เตะทั้งบังครับยกเก็บอยู่ ทีมทีหนึ่ง แม่ตะวันฉายตะวันฉายสายอีกแล้วครับ มีศอกมีสับเอาเดี๋ยวเผลอๆแตกอีกมีเผลอๆแตกคู่นี้ ง้าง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 ซ้ายซ้ายแม่ไม่ซ้ายครับซ้ายเมืองชนไม่ซ้ายครับ
เหนียวแขนไม่ดีครับทางด้านของเจ้า Ferrari ครับ ผ่อนหนักเป็นเบาครับขยับเข้าหาครับตะวันฉาย ซ้ายครับเนี่ยเกี่ยวได้ซ้ายทีหนึ่งโอ้โห
อ่า
แม่เตะกระเด็นเลยครับ
แต่ดอกอย่างนี้ถือว่าเตะให้เข้าตากรรมการไปเลยครับ แต่แบบเต็มข้อเลยฮะ แต่ว่า Ferrari ดูฮะ โอ้ ก็ต้องบังไว้ด้วยครับ พยายามที่จะสาดแข้งเหมือนกันนะ แต่ว่านิ่งเหลือเกินวันนี้ตะวันฉายครับนี่ยกที่สามในช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายครับของปลายยก
ยัง ยังกล้าเปิดเกมอยู่ครับทางด้านของ Ferrari แม่การตั้งแขนคัดแขนของตะวันฉายนี่แกกดอยู่เลยครับ
ต้องสู้แหละครับไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะแหละครับสู้ยังพอได้ลุ้นครับทางด้านของ Ferrari เจอถีบกระเด็นอีกแล้วครับแค่บวมนะครับตอนนี้ครับยังไม่แตกโอ้โหศอกนี่ปากครึ่งจมูกครึ่ง
โอ้ย
กะ
แม่
กะเอารางวัลน็อกเลยครับไม่ต้องนับเลยครับ นับก็ได้น็อกก็ได้ฮะ
โอ้ยโดน โดนอีกแล้วครับเข้าหลวมแตกอีกแล้วครับ แตกหรือเปล่าครับแม่ปากคอ จบรายการวันนี้ห้ามชวนไปกินส้มตำปูปลาร้าเลยนะครับเรื่องเลยครับ
โอ้ไม่ไหวแล้วครับ
ฮะ
แม่มันแสบแล้วครับ <laughs> เนี่ยครับโอ้โหนี่เกมตั้งรับของตะวันฉายครับแม่ฮุกขวาแล้วก็ซ้ายตรงครับน้ำกระจายครับแม่หวังถึงน็อกแล้วนะครับทางด้านของตะวันฉายครับ
โอ้
อ้าว มีรางวัล
โอ้ เรียกว่าแกพยายามเถียงไว้ตลอดเหมือนกันครับ Ferrari
หมดยกที่สาม
อ่ะหมดยกสามก่อนครับไปพักชมโฆษณาครับฮะ
โจทย์ยากเหมือนกันแล้วครับ Ferrari การบ้านงานหนักเลย
ยินดีด้วยนะครับยินดีกับทั้งโล่เงินแล้วก็เพชรเพชรบัญชาครับผู้แพ้ก็ยังก็ยังได้เงินกำลังใจครับนี่คือน้ำใจยิ่งใหญ่ของโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับคืนความสุขให้กับแฟนมวยทั่วประเทศและก็นักมวยด้วยเอาละครับดูกันต่อครับ
ยกที่สี่ครับไม่มีอะไรจะเสียแล้ว Ferrari ไม่มีอะไรจะเสียครับ เร่งเกมในช่วงต้นน้ำ เอาวงในกระทุ้งเข่ายัดไส้เข้าไป
ทำ
ตีเข้าไป
เขาบอกว่าทำดีมีรางวัลจากโตโยต้าครับดูตัวอย่างอย่างโล่เงินกับเพชร คู่นี้ แม่แค่บวมๆครับ ยังไม่ถึงกับแตกยังไม่ถึงกับนับโอ้ยโดนเหมือนกันครับตะวันฉายเอาแล้วครับ
เจอ
เสี่ยงแล้วครับเสี่ยงแล้วครับ Ferrari
เจอศอกขวาน้ำกระจายเลยครับเอาละครับไม่เสี่ยงไม่ได้ลุ้นแล้วครับขยับเข้าหาแข้งซ้ายเกี่ยวได้เกี่ยวได้แล้วแข้งซ้ายครับแม่นี่ครับฉีกออกขวาทีซ้ายทีแล้วสาดซ้ายครับ
โอ้ แล้ว ซ้ายอย่างเดียวเลยครับ Ferrari พยายามจะเข้ามาเล่นวงในฮะต้องให้ไวครับ นี่ฮะจับแล้วนี่ฮะพลิกเหลี่ยมทันที
แม่ทำไปทำมาตะวันฉายแตกแล้วนะครับมิสเตอร์ป๋องอ่า Ferrari ได้อีก สองหมื่น จากโตโยต้า
โอ้คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์เตรียมมาเยอะครับขอให้ทำได้ครับ โตโยต้าเคมอเตอร์ครับยี่สิบเอ็ดสาขาครับศูนย์บริการสิบเก้าแห่งศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าครับเดินต่อครับ Ferrari ไม่มีท้อครับ
เอาละครับ
ต้องถึงตัวให้ได้ครับ ต้องจับในให้ได้ครับจับในให้ได้ครับมีอาวุธนำหน่อย อ้าวจับได้นะครับวงในจับได้ตะวันฉายจับกดอ๋อดิ้นไม่ได้เลยดอกนี้
โอ้โหนี่ครับ
หมดสิทธิ์เลย
โคตรมวยมหาสารคามอีกคนหนึ่งครับแสนชัยมาลุ้นน้องอยู่บนเวทีครับ แตกจนได้ครับตะวันฉายไม่รู้ช็อตไหนเดี๋ยวต้องดูภาพช้าๆชัดๆจากทีมงานแล้วครับโดนสับหรือว่าโดนหมัดครับนี่ครับหางคิ้ว แหกโค้งยาวพอสมควรครับ โค้งเมืองชนโค้งเมืองชน
น่าจะเป็นจังหวะที่น้ำกระจายครับหน้าผู้บรรยายเนี่ยครับทางด้านของ Ferrari ครับสับโชว์เข้าให้เนี่ยครับ Muay Thai นี่มันเผลอมันพลาดไม่ได้ครับสมาธิหลุดทีเดียวนี่มีโอกาสนะครับมีโอกาสเจ็บตัวสูงมากครับ
ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับพอเจอจังหวะ คุมเกมของตะวันฉายนี่ เอาอยู่เหมือนกันครับคุณหยุดผมทำคุณทำผมป้องกันตัวแล้วตอนนี้ครับ เป็นช่างตัดผมไปแล้วครับกินเหลี่ยมกินทรงมาเกมที่เขาถนัดเลยแหละแต่อย่างนี้ครับของตะวันฉาย
ก็ยังพอมีเวลาครับทางด้านของ Ferrari บิดแล้วต้องบิดให้หมดเร่งให้สุดๆไปเลยครับ เอาละครับ เหยียบให้มันเหยียบให้พุ่งให้เหมือนโตโยต้าครับ แม่ไม่ยอมไม่ยอมเล่นด้วยแล้วครับทางด้านของตะวันฉาย ตั้งเขี่ยเหลี่ยมตัวอาศัยสมองมวยแล้ว
เอาละครับตีเข่าแล้วก็พลิกมาโอ้โห แม่ เนี่ยครับจังหวะเหลี่ยมนี่เหลี่ยมพระการจริงๆนี่ก็แม่เสียแขกนี่อมยิ้มแหละครับเสียแขกสมชายเทพรุ่งเรืองครับจากศึกพีเคแสนชัยขยับต่อนะครับ Ferrari ครับ ไม่ท้อครับแม่หมดยกซะก่อนครับมาดูต้นน้ำยกห้าแล้วกันครับจะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่าพักก่อนครับ กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ Revo Muay Thai by โตโยต้าครับ ทางสถานีโทรทัศน์ดิจิตอลนาว ยี่สิบหก ศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกรียงไกรผลงานการประกบคู่มวยของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรนี่ครับแข้งซ้ายขึ้นก้านคอครับแม่แต่น้ำหนักเบาไปหน่อย ซ้ายนี่ครับศอกขวานี่ครับแม่ศอกปุ๊บนี่
โอ้โห
แผลเวอร์เลยครับ
ชัดๆนะครับมุมนี้นี่ครับกึ่งหมัดกึ่งศอกโอ้ทีเดียวครับ เรียกบาดแผลจนได้ครับลูกนี้พลิกเทลงไปครับ เฟอรารี่อยู่ข้างล่างครับเข้มข้นเหลือเกินครับวันนี้
ครับก็ย้ำมานะครับว่ารางวัลนะครับสำหรับ หางบัตรหางตั๋ววันนี้นะครับรับโตโยต้าโตโยต้าไฮลักซ์รีโวร็อกโคโฟร์วิวไดนะครับ double cab สองจุดแปด จี นะครับมูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเงินสด หนึ่งหมื่น บาท สามสิบ รางวัลรวมมูลค่ากว่า สามแสน บาทครับ นี่คือสิ่งที่โปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรและก็โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ และที่สำคัญนี่แฟนมวยทั่วประเทศนะครับได้ดูมวยเงินแสนรายการเงินล้านกันฟรีด้วยครับทางนาว ยี่สิบหก
ตอนนี้คุมสถานการณ์แล้วครับยกที่ห้า สามนาทีของทางด้านตะวันฉาย วันนี้โจทย์ยากจริงๆครับเป็นมวยชกยากครับตะวันฉายนี่
สมองมวยนี่ระดับซือแปะอยู่แล้วครับ ถ้าเป็นนิสิตนักศึกษาประเภทจุฬาธรรมศาสตร์นู่นแหละครับ
<laughs>
ประเภทเกียรตินิยมเลยครับตีนซ้ายหมัดซ้ายแต่ว่าตัวเองนั้นพลาดจนได้ครับ หางคิ้วซ้ายก็แตกเหมือนกันครับ โดนกึ่งหมัดกึ่งศอกของเฟอร์รารี่เข้าไป
เอาละครับกรรมการแยกออกมานะครับอนันต์เปี่ยมสุคนนะครับเฟอร์รารี่ก็พยายามเดินแหละครับคือซ้อมค่ายใหญ่ด้วยนะครับหมดยากแม้แต่โดนแข้งนี้นี่ต้องยอมเลยครับ
โอ้เตะ โอ้โหไม่
เตะเถิดเทิงจริงๆครับวันนี้ตะวันฉายครับ
เตะเข้าชายโครงไม่บังด้วยครับทีเดียว คอแขนห้อยเลยครับ
อ่ะแต่ว่าแฟนๆก็ไม่มีใครตำหนินะครับพยายามเต็มที่แล้วครับ กะจะเดินทิ้งหมัดแต่ว่าแข้งซ้ายมาถึงก่อนครับ
ต้องยอมรับตะวันฉายนี่เป็นมวยชั้นครูจริงๆครับ
นี่ครับ ครับ
คือแขนล้าไปเลยนะแขนขวาของเฟอร์รารี่นี่ห้อยไปเลยครับ เนี่ยครับโดนเตะโดนย้ำบ่อยๆครับ
อ่า ครับ
อายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองครับตะวันฉายถนนเส้นนี้ของเขายังอีกยาวไกลจริงๆครับ และสรีระอย่างนี้ครับน้ำหนักก็ต้องโตไปข้างหน้าแน่นอนครับ
อ่ะต้องบอกว่าต่อยอดไปต่างประเทศหรือว่าแสดงหนังเล่นภาพยนตร์นี่สบายๆเลยครับ
อ่า ครับ
เอาไปเป็นพรีเซนเตอร์โตโยต้ายังได้เลยมิสเตอร์ป๋อง
ครับ
เอาละครับนี่คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ก็นั่งชมนั่งเชียร์อยู่นะครับนี่คือรายการยิ่งใหญ่นะครับ ศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกรดไกร Revo Muay Thai by โตโยต้านี่ หนึ่งปีมีสี่ครั้งเท่านั้นครับ แล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศได้ชมกันครับรายการยิ่งใหญ่แบบนี้ไม่ได้ดูกันบ่อยๆนะครับ
ครับ
ครับ
เรียกว่าขับเคลื่อนความสุขให้กับแฟนมวยในสนามแล้วก็ทั่วประเทศด้วยครับ
ครับ
นี่ครับ มีกำไรก็คืนสู่สังคมด้วยการจัดมวยนะครับ ไทยรักรีโวมวยไทย
อ่า
by โตโยต้านี่ครับ
นี่คือเสริมพรวิวัฒน์นะครับเจ้าของสีเสื้อครับ
รอเสียงระฆังครับ ตะวันฉายก็ไม่ทำแล้วนะครับ
ส่วนคนนี้ครับดูหน้าเครียดไปแล้วครับทางด้านของครับปออินเตอร์ครับ
ครับ
ครับก็ไม่เป็นไรครับอาชีพเดียวกันบรรยากาศในเวทีก็เป็นมิตรภาพไปแล้วครับแฟนๆก็ให้การชื่นชมครับ
ครับ ต่อต่อ
เพราะพยายามเต็มที่แล้วครับทางด้านเฟอรารี่ แม่แต่ว่าตีนซ้ายของตะวันฉายนี่มันถึงก่อนทุกทีครับเตะจนแขนห้อยเลยครับพูดภาษาง่ายๆ
คือโกเด้พรัญชัยเจ้าของสีเสื้อพรัญชัยนะครับที่เคยส่งลูกศิษย์อย่างหยกพรัญชัยขึ้นชกกับทางด้านของตะวันฉายบอกว่าตะวันฉายนี่เป็นเด็กที่ถีบได้หนัก
ครับ
และก็ซ้ายหนักมากครับหนักธรรมชาติด้วยครับ
ครับ อ่าอย่างนี้ต้องรอดูคู่ต่อไปแล้วครับว่าไอ้หมัดอุกาบาตฟอร์มจะเป็นยังไงฮะและน้ำหนักเขาได้กันด้วยครับในการเจอกับตะวันฉายต้องดูแล้วครับว่าจะเหมาะสมกันขนาดไหน
ครับจบจากคู่นี้จะเป็นทางด้านของเสือคิมสิทธิ์สอทอแต๋วนะครับเจอกับมงคลเด่นเล็กเคซ่ายิมครับเป็นไฟแตกหักครับ
ตั้ง ครับ อ่า
เอาละครับสวมกอดกันแล้วครับห้ำหั่นกันถึงเลือดตกยางออกครับแม่ทำท่าแปลงร่างเสียหน่อยครับ เอาครับ นี่คือสปิริตของนักสู้นะครับเข้าไปแสดงความ นอบน้อมทั้งหัวหน้าคณะแล้วก็นักมวยให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ
นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เหนือชัยชนะทั้งปวงนะครับตรงที่ รู้ครับสปิริตของกีฬาครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ยินดีกับผู้ชนะครับตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ด้วยนะครับเฟอรารี่จักรยานมวยไทยพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาพบกันในคู่ต่อไปครับ